สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ปลาหมอ ที่ ได้ทดลองเลี้ยงในบ่อผ้ายางนะครับบ่อผ้ายางแบบนี้นะครับ นะความหนาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจับให้ดูนะครับ ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ5 เดือนนะครับ เยอะแยะ นี่นะครับ นี่นะครับ เราเดินไป นี่ดีกว่า นี่นะครับ ว่ามันโตขนาดไหนนะครับ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โตนะครับ ใครบอกว่าไม่โต ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะครับนี่คือขวดโออิชิ แต่มันจะโตช้ากว่า บ่อดิน ประมาณสักเดือนนะครับ เดือน2 เดือนนะครับ นี่นะครับ บ่อนี้ลงไป500ตัวนะครับ นี่ความกว้างมัน ผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูใหม่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ส่วนความยาวนั้น4 เมตร ความยาว4 เมตร ความกว้าง2 เมตร นี่นะครับ ความกว้าง2 เมตร ความยาว4 เมตร แล้วก็เอากระถางที่ใส่ดินลงมาด้วย นะครับ 3-4 กระถาง มีคนแนะนำว่าให้เอาดินลงด้วย ครับแต่เวลาเรา ล้างมามันจะลำบากผมก็เลยเอาใส่กระถางนะครับ สรุปว่า โอเคใช้ได้นะครับใครจะเลี้ยง ผมพิสูจน์แล้วเลี้ยงได้ ไม่ขาดทุนแน่นอน นะครับ วันนี้ล้างบ่อนะครับ ขี้ปลาเยอะเลย ตั้งแต่เลี้ยงมานี่5 เดือนก็ คราวนี้ก็ ครั้งที่2นะครับ แล้วทุกทีก็จะเติมแล้วก็ เติมน้ำแล้วก็ เติมจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ที่เราทำเอง บำบัดน้ำ น้ำไม่มีเน่าเสีย นะครับ นะครับผม เหยียบติดปลาเลย